ผู้ช่วย ลูกพี่
คำเตือน ภาควิชาเภสัชวิทยา คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ขอสงวนลิขสิทธิ์ทั้งหลายใน VCD และ DVD ชุดนี้ ห้ามไม่ให้ผู้ใดนำส่วนหนึ่งส่วนใดหรือทั้งหมดของ VCD และ DVD ชุดนี้ไปใช้โดยทางตรงหรือทางอ้อมเพื่อการจำหน่ายไม่ว่าจะในรูปแบบหรือกรณีใดๆทั้งสิ้น สำหรับผู้ที่ประสงค์จะนำ VCD และ DVD ชุดนี้ไปทำซ้ำเพื่อแจกจ่ายเป็นธรรมทาน เจ้าของลิขสิทธิ์อนุญาตให้ทำได้ และขออนุโมทนาในการบำเพ็ญธรรมทานของท่านมา ณ ที่นี้ด้วย ผมท้าทายพวกท่านว่าในที่นี้ถ้าผมฉายขึ้นมา ใครอ่านได้กรุณายกมือขึ้นและตอบเสียงดังๆเลยครับ หนึ่ง สอง สาม ข้อความต่อไปนี้อ่านว่าอะไร ใช่ไหมครับ ใครสักคนในที่นี้อ่านออกไหมครับ ไม่นะฮะ ครับ ถ้าไม่ผมขอจะเฉลยนะครับ ข้อความอันนี้เขียนว่า ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ถ้าความซับซ้อนของกำแตกต่างกับความซับซ้อนของตัวหนังสือตรงที่ตัวหนังสือนั้นเมื่อเขียนทับกันมากๆ ก็ย่อมไม่มีทางรู้ว่าเขียนเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีอย่างไรนะครับ เราเขียนเราไม่มีทางรู้เลยว่านี่เป็นบทสรรเสริญคุณพระพุทธเจ้าอยู่ แต่ว่ากำแตกต่างกันยังไงครับ แต่กำนั้นแม้ทำซับซ้อนมาเพียงไรก็